เป็ดย่างไฟแดงหมักไวน์กับขาหมูเด้งดึงแบบนี้
น่ากินสุดๆ
มาที่กำแพงแสนโภชนา
สูตรเป็ดย่างที่สืบทอดกันมากว่า หกสิบ ป
คีวามพิเศษของเป็ดย่างร้านนี้คือการหมักด้วยไวน์แดง และน้ำราดเป็ดที่รสชาติไม่เหมือนใครย่างด้วยไฟจนหนังแห้งฟูเนื้อเป็ดยังชุ่มฉ่ำนุ่มลิ้น
ย่าง แต่
กินกับน้ำจิ้มมะนาวสด บอกเลยว่าครบรสเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด นอกจากเป็ดย่างก็มีเป็ดพะโล้ที่ไม่แพ้ใคร
อีก
จานเด็ดที่ไม่ควรพลาดขาหมูเด้งดึงละลายในปาก
ฉันยังไม่ทันเคี้ยวเลยก็ละลายหายไปแล้ว
ขาหมูที่ตุ๋นมาจนเปื่อยนุ่ม รสชาติหวานนำเค็มตามเข้มข้นเข้าเนื้อ ถ้าสั่งแบบจานเดียวก็จะเสิร์ฟคู่กับผัดผักบุ้งสูตรเต้าเจี้ยวโบราณ
ทั้งขาหมูทั้งเป็ดย่างต้องสั่งสองอย่างเลยนะ
อีกหนึ่งสูตรลับความอร่อยสั่งซาลาเปาไส้หมูสับมา
โอ้โหไส้แน่นๆเลย
เพิ่มความเข้มข้นโดยการจิ้มกินกับน้ำเป็ดหรือจะกินคู่กับขาหมูฉ่ำๆแบบนี้อร่อยอย่าบอกใครเชียวล่ะ
หรือ